มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ ไม่เป็นไร เรื่องเล็กๆที่เด็กๆอย่างพวกเราต้องจำให้ขึ้นใจทุกครั้งที่จำเป็นต้องพูดค่ะ และเมื่อเราพูด เราก็ต้องพูดด้วยความจริงใจและแสดงออกมาแบบที่เรารู้สึกจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งวันนี้ กุ๋งกิ๋งมีนิทานน่ารัก เป็นเรื่องราวของลูกลิงที่มีความรับผิดชอบในเรื่องที่ตนเองคิด พูด และทำ เมื่อรู้ว่าทำผิดหรือเผลอไปทำให้ใครเดือดร้อน ลูกลิงจะรีบขอโทษทันทีเลย ตอนนี้เราไปดูนิทานเรื่อง ลูกลิงขอโทษพร้อมๆกันเลย
ลูกลิงขอโทษ เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดย Na-ru ลูกลิงห้อยโหนโยนตัว กระโดดไปทั่ว ทางนั้นทางนี้ กระโดดไม่ทันระวัง ชนพ่อจังจัง ขอโทษทันที แม่ลิงยืนทำอาหาร ลูกลิงคลานคลานไปใต้เก้าอี้ ทำแม่ตกใจไข่แตก ลูกลิงร้องแวะ ขอโทษทันที ปู่ลิง ย่าลิงคุยกัน ร้องเพลงเสียงลั่น ลันลาเต็มที่ ปู่ลิงบอกเบาๆหน่อย ลูกลิงเสียงอ่อย ขอโทษทันที ตาลิง ยายลิงพักผ่อน ลูกลิงไปอ้อน เคลียคลออ๋ออี ขาป่ายไปเตะแก้วตก ลูกลิงปลก ขอโทษทันที ไปเล่นกับเพื่อนลานหญ้า ต้อนหลังต้อนหน้า สนุกเต็มที่ ชนกันจังจังตกใจ กอดลูกแมวไว้ ขอโทษทันที ใครเห็นเข้ามาทายทัก ทุกตัวเอ่ยปาก น่ารักนะนี่ พ่อแม่ภูมิใจภูมิใจ พ่อยกนิ้วให้ รักนะเด็กดี
นิทานเรื่องลูกลิงขอโทษ เป็นนิทานที่เพื่อนๆหลายคนขอเข้ามาทาง เฟซบุ๊กของกุ๋งกิ๋งค่ะ บางคนก็บอกว่า คุณแม่อ่านหนังสือนิทานเรื่องนี้ให้ฟังทุกคืนก่อนนอนเลย อบอุ่นน่ารักที่สุดเลยค่ะ <laughs> สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งมีนิทานเรื่องอะไรมาฝาก เพื่อนๆต้องไม่พลาดนะ มาเป็นเพื่อนกันกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋ง แฮปปี้เวิลด์ ด้วยนะคะ อยากคุยกับกุ๋งกิ๋งต่อ แชทมาได้ที่ เฟซบุ๊ก กุ๋งกิ๋งเลยนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ